กับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับอ่ะมาพบมาเจอกันนะครับ ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ อ่าแนวทางแต่ละสำนักครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับ มีแนวทางตัวเลขครับชุดสรุปนะครับแอดวิไลจะสรุปรวมสองสำนักดังอีกสำนักหนึ่งนะครับนั่นก็คือ อ่าแนวทางครับชุดสรุปสาวสกล และก็ เซียนลำห้วยตึงจะสรุปร่วมให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ อ่าก่อนหน้านั้นนะครับเราได้ปล่อยคลิปตัวเลขแนวทางนะครับบ่ว่าจะเป็นสาวสกล และก็เซียนลำห้วยตึงนะครับ อ่าตอนนี้ทางแอดวิไลนะครับทำคลิปอยู่ในห้องนะครับเนื่องจากข้างนอก แอดวิไลเคยบอกแล้วนะครับว่ามื้อนี้นะครับเป็นงานเตรียมบุญ นะครับกฐิน เพราะว่าอยู่ข้างนอกนะครับพระเจ้ากะเสลิมฉลองกันงานบุญ มีการสัพเพเฮลากันเปิดเพลงเปิดล่ำแอดวิไลกับบ่สามารถที่จะทำคลิปอยู่ข้างนอกได้นะครับก็เลยมาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับ อาครับสำหรับสาวสกลครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าเหล็กวิ่งมาให้เห็นอยู่นะครับแนวทางชุดบนแตกเก้าหกสอง อ่าสาวสกลมีตั้งแต่หกสามนะครับเลขวิ่งมาหก อ่าครับคุณพ่อคุณแม่มักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนำให้กำลังแรงใจสาวสกล นะครับ มาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นี่เป็นคลิปต่องวดที่ปล่อยไปนะครับสาวสกล ถ้าเขาเบิ่งเลขวิ่งแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เลขวิ่งนี่จะไปชน สาวสกลนี่ชนกับคนนอนทุ่งนะครับสองกับสามเนี่ย นะครับชนกันที่สองกับสามเด้อคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะสรุปร่วมสำนักเด็ดๆที่เขางวดที่ผ่านมาให้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าแอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับสาวสกลวิ่งมางวดนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองกับสาม อ่าชนกันกับคนนอนทุ่งนะครับ อ่าคนนอนทุ่งวิ่งมาสองกับสามเหมือนกันแต่ว่าตัวเน้นย้ำ จะแตกต่างกันบอนะครับเพราะว่าคนนอนทุ่งแอดวิไลก็สรุปไปแล้วนะครับอ่า สรุปไปแล้วเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเบิ่งให้ดีเบิ่งสคริปต์ให้ดีเพราะว่าในคลิปนี้แอดวิไลจะสรุปรวมอยู่สองสำนักก็คือ สำนักแรกครับคือสาวสกล หนึ่งพฤศจิกายนครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับวิ่งมาที่หก อ่าเจ็ดกับหก อ่าแนวทางชุดบนแต่เก้าหกสองนะครับเก้าหกสอง ปรากฏว่าน่าเสียดายอ่ามาแต่เลขวิ่งนะครับ แนวทางมีตั้งแต่หกสามนะครับ อ่าถือว่า เอาง่ายๆคือชุดจับคู่นี่เฉียดฉิวไปแต่เลขวิ่งยังมาให้เห็นอยู่นะครับที่หก แนวทางแตกเก้าหกสองนะครับ สาวสกลนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้นะครับปล่อยต่องวดมากครับก็คือวิ่งบนล่างนะครับสองกับสาม นะครับงวดนี้สาวสกล นะครับวงกลมมาให้สามคู่ สามคู่เน้นๆนะครับอ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะทวนตัวเลขนะครับแนวทางมีสามสี่ ห้าสอง อ่าเก้าเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดสอง แปดสามเก้าสองเก้าสาม ครับมือนี้นะครับสาวสกลวงกลมให้แค่สามคู่ อ่าวงกลมให้แค่สามคู่แอดวิไลจะใส่สคริปต์เก่าสคริปต์เดิมนะครับวงกลมให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับอ่าแคปหน้าจอกันเลย อ่ามาเบิ่งตัววงกลมของสาวสกลนะครับคู่แรกนะครับเบิ่งให้ดีเพราะว่าเขาจะสรุปร่วมสองสำนักนะครับ ว่าวงกลมไปที่ เจ็ดสองนะครับอ่าคือแอดวิไลบอกนะครับ ชนกันแต่เลขวิ่งแต่แนวทางไม่เหมือนกันกับคนนอนทุ่งนะครับคู่แรกเจ็ดสอง คู่ที่สองครับเจ็ดสาม ใส่สคริปต์เก่าสคริปต์เดิมนะครับวงกลมเลยเพราะว่าเพิ่นส่ง ชุดวงกลมมาให้นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ ติดสามคือกันนะครับ เอฟ ซี แต่เป็น ติดสามจะมีสาม สี่ เก้า สาม แปด สามที่เหลือนะครับสามคู่ แต่ว่าสาวสกลวงกลมไปที่แปดสาม นี่คือสรุปโค้งสุดท้าย อ่าวงกลมให้แล้วครับวงกลมให้แค่สามคู่นะครับก็คือ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสามอาวงกลมให้แล้วนะครับแล้วก็ เอฟ ซี แคปหน้าจอพร้อมกันทั้งของเก่าของใหม่ นะครับแคปหน้าจอทั้งของเก่าทั้งของใหม่ อ่าต่อไปเป็นสำนักต่อไปนะครับนั่นก็คือ แอดวิไลบอกแล้วว่าเป็นเซียนลำห้วยตึง อ่าเซียนลำห้วยตึงนะครับอ่าเป็นเซียนลำห้วยตึง อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นเซียนลำห้วยตึงนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเอาของเก่ากับของใหม่มาเปรียบเทียบกัน อ่ะ ของใหม่ขวามือเบิ่งวันที่ให้ดีนะครับของใหม่กับของเก่า อ่ะ งวดที่ผ่านมานะครับอ่าเป็นเซียนลำห้วยตึงแล้วนะครับ เซียนลำห้วยตึงสิบหกตุลาคมที่ผ่านมาแนวทางบนล่างครับวิ่งศูนย์กับหนึ่ง แนวทางชุดล่างแตกศูนย์ ศูนย์นะครับ น่าเสียดายมีแต่แต่ศูนย์ หนึ่ง นะครับมีแต่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามมีเบิร์ดเลยนะครับ เอฟ ซี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ไม่มีแต่ศูนย์ ศูนย์แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นยังมาให้เห็นอยู่นะครับแนวทางชุดล่างแตกศูนย์ ศูนย์ นี่คือเส้นล่ำห้วยตึงงวดที่ผ่านมานะครับ อ่างวดนี้ปล่อยต้องงวดมานะครับ แอดวิไลก็จะใส่สคริปต์เก่าเหมือนเดิม อ่าวิ่งสามกับสองส้นกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ระหว่างคนนอนทุ่งกับสาวสกล วิ่งสามกับสองนี่ชนกันอีกแล้ว นะครับมาเบิงว่า ชุดวงกลมชุดเน้นย้ำ อ่าแอดวิไลเบิงแล้วระหว่างสาวสกล นะครับติดสองติดสาม อ่าหลักหน่วย นะครับเป็นสองกับสามแต่หลักสิบจะเป็นเจ็ดกับแปด คนนอนทุ่งจะเป็นหนึ่งกับสองกับสาม อ่าชนกันนะครับเลขวิ่งเซียนลำห้วยตึง ชนกันไปแล้วสามสำนักนะครับสามสำนัก ที่ชนกันนะครับสามกับสอง อ้าวจับคู่นะครับ มีเก้าชุดนะครับมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดสอง ครับมาเบิงตัววงกลมของเซียนลำห้วยตึงนะครับ เซียนลำห้วยตึงนะครับวงกลมให้สามคู่คือกัน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มาเบิงว่าจะชนกับ คนนอนทุ่งบอ อ่า คู่แรกครับ สองหนึ่ง วงกลมไปที่สองหนึ่งนะครับนี่ชนแล้วนี่ครับ ชนกับ คนนอนทุ่งคือสองหนึ่ง ต่อไปครับคู่ที่สอง ห้าสองครับวงกลมไปที่ห้าสอง ห้าสองนี่บ่ชนนะครับคู่ที่สาม วงกลมไปที่ สามสอง ชนครับชนตัวนี้ ชนสองหนึ่งกับสามสองชนกับคนนอนทุ่งนะครับ อ่าสำหรับเซียนลำห้วยตึงนะครับ ชนที่สองหนึ่งกับสามสอง แต่ว่าเซียนลำห้วยตึงนะครับวงกลมสามคู่ก็คือสองหนึ่ง สามสอง ห้าสอง แนวทางเป็นบนล่างเบิ่งให้ดีนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับ อ่าในคลิปนี้แอดวิไลสรุปร่วมทั้งสาวสกล และ เซียนลำห้วยตึงนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอพิจารณานะครับมักชอบ ฝากแชร์ออกไปให้กำลังแรงใจเซียนลำห้วยตึงกับสาวสกลนะครับสรุปรวมกันสองสำนักดัง แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปนี้นะครับสรุปสองสำนักดัง แอดวิไลยานสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ว่าท่านก็เลยเอามาร่วมกัน นะครับเดี๋ยวจังใดกะยังรออีกหลายสำนักที่ยังบ่ได้สรุปนะครับ อายุดีมีแห้งจากลากันไปนะครับให้แนวทางตัวเลขสาวสกลและเซียนลำห้วยตึง เดินต่อเนื่องสุดจับคู่ให้แตกให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สุคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ